บทที่สามสิบหกข่าวของดันเจี้ยนแพร่กระจาย เพื่อการสังหารชีวิตมนุษย์กลายพันธุ์ลิ้นยาวทั้งสองอย่างรวดเร็วจางเซิง จึงไม่ลดความระมัดระวังลงโดยตระหนักถึงภัยคุกคามที่สำคัญที่พวกมันก่อขึ้นมือของเขาที่กำอาวุธกระชับเล็กน้อยจากแรงที่จับปกติท่ามกลางบรรยากาศที่ตึงเครียด การต่อสู้ภายในร้านเล็กๆกลายเป็นเรื่องวุ่นวายอย่างรวดเร็วแถวของชั้นวางล้มลงจากการต่อสู้กันสิ่งของต่างๆกระจายไปทั่วพื้น มนุษย์กลายพันธุ์ลิ้นยาวตัวหนึ่งหลบการโจมตีอย่างช่ำชองแต่ก็พบจุดจบเมื่อหน้าไม้โลหะที่ยิงโดยจางเซิงเจาะสมองของมัน ลิ้นยาวส่งเสียงคำรามอันเจ็บปวดขณะที่มันตกลงมาจากเพดานโครงกระดูกดาบและโล่และทีมประหลาดที่รอคอยก็แยกชิ้นส่วนอย่างรวดเร็วเมื่อร่างลิ้นยาวตกลงบนพื้นพวกเขาคงจะมัวแยกชิ้นส่วนออกจนหมดถ้าจางเซิงไม่เรียกพวกเขาออกมา ฟื้นคืนชีพ ในช่วงเวลานั้นในขณะที่มนุษย์กลายพันธุ์ลิ้นยาวอีกตัวพัวพันกับพี่หัวขาดและคนอื่นๆ จางเซิงก็เข้าหาศพ และเปลี่ยนมันให้กลายเป็นผีต่อสู้ ด้วยการดูดซับแสงสีม่วงทั้งหมดศพที่ครั้งหนึ่งเคยถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนก็ลอยขึ้นมาจากพื้นดินและถูกสร้างขึ้นใหม่ ผีต่อสู้ตัวใหม่นี้ต่างจากพี่หัวขาดและคู่รักหัวขาดโดยมีหัวของมันอยู่บนคอของมันเหมือนเดิม เจ้านายโปรดตั้งชื่อข้าด้วย เมื่อสังเกตผีต่อสู้ตัวใหม่ซึ่งมีความคล้ายคลึงอย่างแปลกประหลาดกับมนุษย์กลายพันธุ์ลิ้นยาวแต่มีหมอกสีดำและสีม่วงจางๆจางเซิงครุ่นคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนที่จะตัดสินใจว่าอืม นายจะถูกเรียกว่าพี่ชายลิ้นยาว ขอบคุณเจ้านายข้าพี่ลิ้นยาวสาบานว่าจะติดตามท่านไปจนตาย พี่ชายลิ้นยาวไปจัดการลิ้นยาวอีกตัวซัก ตามคำแนะนำของจางเซิงพี่ลิ้นยาวก็พยักหน้า และหายตัวไปในพริบตามนุษย์กลายพันธุ์ลิ้นยาวที่เหลือยังคงถูกขังอยู่ในการต่อสู้กับพี่หัวขาดและคนอื่นๆไม่รู้สึกถึงภัยคุกคามที่ใกล้เข้ามา ขณะที่มันเตรียมจะฟาดลิ้นออกไปเงาที่ปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำและสีม่วงก็ปรากฏขึ้นด้านหลังสายเกินไปที่จะตอบสนองลิ้นสีดำและสีม่วงแทงเข้าไปในสมองของมัน ด้วยการโจมตีที่รุนแรงมนุษย์กลายพันธุ์ลิ้นยาวกรีดร้องก่อนที่จะตกลงมาจากเพดานร่างกายของมันกระตุกสองสามครั้งก่อน จะยังคงอยู่บนพื้น เพื่อให้แน่ใจว่าตายจริงๆจางเซิงได้ส่งทหารโครงกระดูกไปตรวจสอบการสังหารหลังจากที่ใช้ดาบแทงร่างกายของมนุษย์กลายพันธุ์ลิ้นยาว และไม่มีปฏิกิริยาตอบสนองใดๆจางเซิงก็พอใจ การฟื้นคืนชีพ ผีต่อสู้อีกตัวที่มีรูปร่างหน้าตาเหมือนกับพี่ลิ้นยาวยืนด้วยความเคารพต่อหน้าจางเซิงหลังจากใช้ทักษะแล้ว นายจะต้องถูกเรียกว่าน้องลิ้นยาว ขอบคุณเจ้านายฉันน้องลิ้นยาวจะติดตามคุณไปจนตาย จางเซิงพอใจกับการเพิ่มพันธมิตรที่น่าเกรงขามอีกสองคนเขายิ้มอย่างพึงพอใจและมั่นใจในความแข็งแกร่งของพวกเขา หลังจากรวบรวมอาหารที่เหลือจากร้านค้าเข้าคลังอย่างรวดเร็วเขาก็ออกจากที่เกิดเหตุ หลังจากรวบรวมอาหารและน้ำที่มีอยู่ทั้งหมดจากร้านค้าริมถนนแล้ว จางเซิงวางแผนที่จะมุ่งหน้ากลับไปที่โรงแรมเต๋อไลหุยเพื่อพักผ่อน เมื่อมาถึงจุดนี้ไม่เพียงแต่สิ่งของในคลังของจางเซิงจะเต็มไปด้วยอาหารและน้ำเท่านั้น แต่ในมือสมาชิกแต่ละคนในทีมประหลาดของเขาก็เต็มไปด้วยเสบียงจำนวนมหาศาลอีกด้วย เพื่อเร่งการเดินทางของพวกเขาเขาได้เรียกสุนัขนรกห้าตัวมานำทาง ซอมบี้ตัวใดก็ตามที่กล้าเข้ามาใกล้หรือเดินไปตามถนนอย่างมั่นใจ ก็ถูกสุนัขนรกฉีกเป็นชิ้นๆ ทันทีแม้แต่ซอมบี้ระดับสิบก็ไม่สามารถต้านทานพวกมันได้นานกว่าหนึ่งวินาที ผู้รอดชีวิตที่เห็นภาพอันน่าสะพรึงกลัวนี้รีบหนีไปทันทีไม่กล้าที่จะยืนหยัด อยู่ในบริเวณใกล้เคียงอีกต่อไป ต้องขอบคุณสุนัขนรกที่น่าเกรงขาม ทำให้จางเซิงไปถึงโรงแรมเต๋อไลหุยได้อย่างรวดเร็วเขาสั่งให้ทีมของเขาวางสิ่งของทั้งหมดไว้ในห้อง เมื่อมองออกไปนอกหน้าต่างเขาสังเกตเห็นท้องฟ้ายังสว่างอยู่เขาประเมินว่าน่าจะประมาณบ่ายสาม โมง เขาควรจะออกไปอีกครั้งเพื่อฆ่าซอมบี้มากกว่านี้ไหม เขาเปิดห้องสนทนาโดยตั้งใจที่จะติดตามข้อมูลที่เป็นประโยชน์ ดันเจียนถูกค้นพบแล้วหรือ เมื่อมองดูห้องสนทนาที่เต็มไปด้วยข้อความเกี่ยวกับดันเจียนจางเซิงก็ขมวดคิ้วเล็กน้อย ไม่น่าแปลกใจเลยที่จางเซิงมีพลังมากปรากฏว่ามีสถานที่แบบนั้น ดันเจียนโรงพยาบาลร้าง ขณะนี้มีห้าคนแล้วเราต้องการสมัครคนที่แข็งแกร่ง พี่ใหญ่คนไหนที่ยินดีจะพาเราผ่านดันเจียนโรงพยาบาลร้าง เราเป็นกลุ่มผู้หญิงที่อ่อนแอ พร้อมลุยดันเจียนโรงพยาบาลร้างตามหาเพื่อนร่วมทีม ฮ่าฮ่าฮ่าดูอาวุธที่ฉันเพิ่งได้มาสิตามด้วยอิโมจิอันภาคภูมิใจ ข้อความนี้มาพร้อมกับไอคอนอาวุธเมื่อคลิกที่มันจางเซิงก็พบว่ามันเป็นอาวุธระดับทอง ข่าวเกี่ยวกับดันเจียนโรงพยาบาลร้างแพร่กระจายออกไปแล้ว เมื่อเลื่อนดูข้อความเขาพบว่าหลายกลุ่มได้ผ่านดันเจียนเรียบร้อยแล้ว จากนั้นข้อความสองข้อความก็ดึงดูดสายตาของเขา น่าเสียดายที่เราไม่สามารถเข้าถึงชั้นบนสุดได้ดูเหมือนการท้าทายบอสจะอยู่ในระยะคูลดาวน์ช่างน่าเสียดาย ทีมของเราก็เจอเหมือนกันที่นั่นต้องมีของดีๆแน่ จางเซิงถอนหายใจด้วยความโล่งใจจากข้อความเหล่านี้การท้าทายบอสยังคงเป็นสิ่งสำคัญที่สุด แม้ว่าเขาจะไม่สามารถหยุดคนอื่น จากการเข้าดันเจียนได้แต่เขาก็มุ่งมั่นที่จะเป็นคนแรกที่เอาชนะบอสได้ ด้วยความคิดนั้นเขาจึงละทิ้งข้อความในดันเจียน และเปิดการแลกเปลี่ยนที่เต็มไปด้วยสินค้าที่หลากหลาย เมื่อสังเกตเห็นอาวุธระดับทองจำนวนหนึ่งจางเซิงก็ตระหนักว่าข่าวของดันเจี้ยนได้แพร่กระจายไปทั่วโลก แม้ว่าจะมีอาวุธมากมายอยู่ในรายการแต่ก็ไม่พบชุดเกราะแม้แต่ชิ้นเดียว ไม่มีแม้แต่ชุดเกราะที่ไม่มีระดับบ่งบอกว่าชุดเกราะนั้นหายาก นอกเหนือจากชุดเกราะแล้วยังไม่มีใครลงรายการอาหารหรือน้ำอีกด้วย เมื่อใคร่ครวญจางเซิงก็คลิกที่ส่วนหนังสือทักษะ หน้าแรกเต็มไปด้วยหนังสือทักษะระดับสีม่วงแต่ละหน้าแสดงได้ถึงห้าสิบรายการต้องเลื่อนดูหน้าสามหน้าก่อนจะพบหนังสือทักษะระดับสีฟ้า หนังสือทักษะระดับสีฟ้ามีมากขึ้นรวมทั้งหมดยี่สิบ หน้า เกิดอะไรขึ้น เมื่อต้องเผชิญกับหนังสือทักษะมากมายจางเซิงก็ตกตะลึง มีคนมากมายที่สามารถเคลียร์ดันเจี้ยนได้จริงหรือ ด้วยความไม่แน่ใจเขาจึงตัดสินใจที่จะไม่จมอยู่กับมันและเริ่มค้นหาหนังสือทักษะที่มีประโยชน์แทน หนังสือทักษะระดับสีม่วงมีราคาประมาณ หนึ่งพัน แกนคริสตัล ระดับสีฟ้าประมาณ สองร้อย แกนคริสตัล และระดับสีขาวประมาณ ยี่สิบ แกนคริสตัล หน้าแรกเต็มไปด้วยหนังสือทักษะที่เกี่ยวข้องกับอาชีพนักดาบ เมื่อดูทักษะต่างๆ เช่นวิชาดาบเพลิงดาบน้ำแข็งและดาบสวรรค์เขาก็ค่อนข้างหงุดหงิด